สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์แนวไซไฟลึกลับระทึกขวัญเรื่องหนึ่งครับจะมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องราวของคู่รักวัยรุ่นหนุ่มสาวที่ตัดสินใจไปเที่ยวพักผ่อนกันที่บ้านพักริมทะเลและพวกเขาก็ต้องพบเจอกับความจริงสุดสะพรึงที่ว่าบริเวณแถบนั้นทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยหมอกพิษที่จะเปลี่ยนสภาพผู้ที่ติดเชื้อให้กลายเป็นบางสิ่งบางอย่างและมันกำลังจะทำให้โลกใบนี้ถึงกาลอวสาน สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า The Beach House เรื่องราวของความสยองได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อแรนเดลได้พาแฟนสาวของเขาที่มีชื่อว่าเอมิลี่มาพักผ่อนที่บ้านพักตากอากาศริมชายหาดของครอบครัวในช่วง low season ที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยแม้แต่คนเดียวโดยพวกเขาทั้งคู่นั้นเพิ่งจะได้กลับมาพบกันเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของเรนเดลอยู่ๆเขาก็หายตัวไปและไม่ยอมติดต่อกลับไปหาใครเลยแม้แต่คนเดียวแม้แต่เอมิลี่แฟนสาวของเขาก็ด้วยเช่นกัน และหลังจากที่ทั้งคู่ได้สานต่อความสัมพันธ์กันไปที่เรียบร้อยแล้วเอมิลี่ก็ได้เดินลงมาสำรวจไปยังส่วนต่างๆของบ้านและเธอก็ได้พบว่าภายในบ้านหลังนี้นั้นมีข้าวของเครื่องใช้มากมายและจานอาหารที่เพิ่งจะกินเสร็จถูกวางทิ้งเอาไว้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เรนเดลได้บอกกับเธอว่าไม่มีใครมาพักที่นี่นานมากแล้วแต่ทำไมยังมีข้าวของเครื่องใช้ถูกวางทิ้งเอาไว้อยู่แต่ยังไม่ทันที่เอมิลี่จะได้กลับขึ้นไปถามเรนเดลที่ชั้นสองก็ได้มีหญิงสูงอายุคนหนึ่งเดินเข้ามาภายในบ้านของพวกเขาเอมิลี่จึงได้รีบขึ้นไปบนบ้าน และบอกกับเรนเดลว่าตอนนี้มีคนแปลกหน้าอยู่ภายในบ้านของเราและเมื่อเรนเดลลงมาดูเขาก็ได้พบกับคนที่เอมิลี่พูดถึงรวมไปถึงชายสูงอายุอีกคนที่พวกเขาเพิ่งจะกลับมาจากการซื้อของ และหลังจากการสอบถามก็ทำให้เรนเดลได้รู้ว่าทั้งสองคนนี้คือเพื่อนเก่าของพ่อที่มีชื่อว่ามิเชลและเจนเทอร์เนอร์และพ่อของเรนเดลนั้นได้ให้คนทั้งคู่มาพักอาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนี้โดยที่ไม่ได้บอกให้เรนเดลรู้มาก่อนและถึงแม้เอมิลี่เองจะไม่ค่อยรู้สึกโอเคกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เธอก็ยอมที่จะอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปกับเรนเดลพร้อมกับคนอื่นๆตกเย็นวันนั้นทั้งสี่คนได้ร่วมกินมื้อค่ำด้วยกันและพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ก่อนที่เรนเดลจะหยิบสมุนไพรขึ้นมาและแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันพร้อมทั้งแจกจ่ายให้กับทุกคนพวกเขาทั้งหมดต่างตกอยู่ในภวังค์และรู้สึกอารมณ์ดีเป็นพิเศษ เจนภรรยาของมิเชลได้สังเกตเห็นว่าที่ต้นไม้และชายหาดอยู่ตรงหน้าของเธอนั้นมันมีสีม่วงแปลกๆเรืองแสงออกมาเจนจึงได้เรียกทุกคนที่อยู่ภายในบ้านออกมาดูสิ่งนี้ด้วยกันกับเธอทุกคนต่างตกตะลึงในความสวยงามของมัน แต่เอมิลี่ที่เรียนมาทางด้านชีววิทยาอยู่แล้วเธอได้อธิบายกับทุกคนว่ามันคือเหล่าจุลชีพเรืองแสงที่ปกติแล้วมันจะอยู่แค่ในทะเลเท่านั้นน่าแปลกที่พวกมันลอยขึ้นมาติดบนชายหาดได้และนั่นก็ทำให้เจนที่รู้สึกสงสัยเป็นพิเศษอยากจะเข้าไปดูพวกมันให้ใกล้กว่านี้ และเมื่อเจนได้มาเห็นพวกมันใกล้ๆเธอจึงลองใช้มือสัมผัสไปที่แสงสีม่วงเพราะความอยากรู้อยากเห็นแต่แทบจะทันทีที่เธอสัมผัสมันกลิ่นเหม็นที่รุนแรงได้พวยพุ่งออกมาจนทำให้เจนสำลักแล้วรีบวิ่งหนีไป ทางด้านของมิเชลที่เห็นว่าเจนภรรยาของตัวเองนั้นมีโรคประจำตัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วได้วิ่งหายไปเขาจึงได้ตัดสินใจรีบวิ่งออกนอกบ้านเพื่อไปตามหาตัวเธอกลับมา อีกฟากหนึ่งเอมิลี่ที่กำลังเมาได้เปิดประตูบ้านออกมาเพื่อที่จะมองวิวทะเลแต่เธอกลับพบว่าในตอนนี้นั้นชายหาดและบ้านนี้ทั้งหลังถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบจนไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยและหมอกพวกนี้ยังส่งกลิ่นเหม็นเน่าที่น่าสะอิดสะเอียนออกมาตลอดเวลาและเมื่อเอมิลี่ได้สูดดมมันเข้าไปมันทำให้ตัวของเธอนั้นมีอาการเมาหนักมากขึ้นและทำให้เธอหมดสติไปในที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้นเลนเดลและเอมิลี่ได้พบว่ามิเชลนั้นได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเหลือเพียงแต่เจนที่กำลังนั่งเหม่อลอยอยู่ภายในบ้านด้วยสภาพผิวหนังของเธอที่หลุดรอดออกมาทั้งตัวทั้งสองคนจึงรู้ได้ทันทีเลยว่าจะต้องเกิดสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับคนทั้งคู่อย่างแน่นอน พวกเขาจึงได้เดินออกไปตามหาตัวมิเชลที่ชายหาดแต่กลับไร้วี่แววของเขาเลยแม้แต่น้อยทั้งสองคนจึงได้ตัดสินใจที่จะนอนอาบแดดรอมิเชลอยู่บนชายหาดแห่งนั้นแต่เพียงไม่นานเลนเดลที่รู้สึกปวดท้องขึ้นมาจึงทำให้เขาต้องรีบวิ่งกลับมาที่บ้านเพื่อขอเข้าห้องน้ำและปล่อยให้เอมิลี่ต้องนอนอาบแดดอยู่เพียงลำพัง ฟากของเรนเดลที่ทำธุระของเขาเสร็จแล้ว และกำลังจะล้างมือเขากลับพบว่าน้ำที่ไหลออกมาจากก๊อกและอ่างล้างมือนั้นมันมีเมือกประหลาดๆปนอยู่จำนวนมาก ก่อนที่ชั้นสองของบ้านจะเกิดเสียงดังโครมครามขึ้นมาเลนเดลจึงตัดสินใจเดินตามเสียงขึ้นไปเพื่อหาต้นตอของมันซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เอมิลี่กำลังนอนอาบแดดอย่างสบายใจแต่อยู่ๆมิเชลก็ปรากฏตัวออกมาอยู่ข้างๆเธอและพูดถึงเหตุผลที่เขาชอบพาเจนมาที่นี่การมาอยู่ที่บ้านพักริมทะเลมันทำให้อาการป่วยของเจนดีขึ้นแต่หลังจากเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนมันกลับทำให้เจนมีอาการที่หนักขึ้นจนน่าตกใจเธอกำลังเปลี่ยนไป จากนั้นมิเชลก็เดินลงไปที่ทะเลลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆจนร่างของเขาจมหายไปต่อหน้าต่อตาของเอมิลี่ด้วยความรู้สึกตกใจอย่างสุดขีดเอมิลี่จึงรีบวิ่งไปที่ชายหาดเพื่อมองหาตัวของมิเชลแต่ทันใดนั้นเธอก็เหยียบเข้ากับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีลักษณะเป็นเมือกลื่นๆคล้ายกับแมงกะพรุนแต่ภายในเมือกของพวกมันมีหนอนขนาดใหญ่อาศัยอยู่และมันได้ชอนไชเข้าไปในเท้าของเอมิลี่เธอจึงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากเลนเดลแต่กลับไม่มีเสียงตอบรับ เอมิลี่จึงกัดฟันทนพาตัวเองขึ้นมาถึงที่บ้านและใช้น้ำส้มสายชูราดลงไปที่แผลของเธอเพื่อล้างพิษของแมงกะพรุนเพราะเอมิลี่เข้าใจว่าสิ่งที่เธอเหยียบไปนั้นคือแมงกะพรุนจากนั้นเธอก็ใช้มีดและที่คีบน้ำแข็งพยายามเจาะเข้าไปที่เท้าและดึงหนอนตัวนั้นออกมาจากนั้นก็ทำแผลและเปลี่ยนเสื้อผ้าตัวใหม่ซึ่งในตอนนั้นเองเอมิลี่ก็ได้พบกับแรนเดลที่กำลังคลานผ่านประตูหน้าเธอจึงรีบเข้าไปหาเขาและถามเรนเดลว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เรนเดลกลับมีทีท่าที่ดูร้อนรนและมีเมือกสีขาวๆไหลออกมาจากปากของเขาอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่เจนจะได้ปรากฏตัวที่ด้านหลังของเอมิลี่โดยสภาพของเจนในตอนนี้นั้นมันดูผิดปกติและน่ากลัวอย่างถึงที่สุดในตาของเจนนั้นขาวโพลนไร้ซึ่งตาดำผิวหนังและใบหน้ามีเมือกใสๆห่อหุ้มไปทั่วร่างกายอีกทั้งยังมีเมือกสีขาวไหลออกมาจากปากตลอดเวลาเหมือนกับเรนเดลเมื่อสักครู่นี้เอมิลี่จึงรีบพยุงเรนเดลขึ้นมาและพาเขาหนีออกมาจากบ้านเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากคนงานที่คอยดูแลที่นี่อยู่ แต่เมื่อทั้งคู่มาถึงพวกเขาก็พบว่าชายคนนี้ได้เปลี่ยนสภาพกลายเป็นเหมือนกับเจนไปแล้วจากนั้นหมอกปริศนาก็ได้เข้าปกคลุมไปทั่วบริเวณจนแทบมองอะไรไม่เห็นอีกต่อไป เอมิลี่และเรนเดลได้พยายามตะเกียกตะกายฝ่าหมอกหนาออกมาจนได้พบกับรถตำรวจจากนั้นก็ใช้วิทยุที่ติดอยู่ภายในรถติดต่อขอความช่วยเหลือแต่เสียงที่ตอบกลับเธอมานั้นเขากลับพูดเพียงแค่ว่า จงอย่าได้สัมผัสมันอย่าสัมผัสตัวพวกเขาอย่าหายใจเอามันเข้าไปอย่าหนีออกมาจากบ้าน พวกมันไม่ใช่หมอก เอมิลี่พยายามถามเจ้าของเสียงนั้นว่านี่มันหมอกอะไรกันแน่แต่กลับไร้วี่แววของเสียงตอบรับประกอบกับในตอนนี้เอมิลี่ที่สูดดมหมอกปริศนานี้มานานจนเริ่มมีอาการผิดปกติเกิดขึ้นภายในร่างกายของเธอเธอจึงตัดสินใจใช้ไม้ทุบกระจกบ้านหลังหนึ่งจนแตกและปีนเข้ามาหลบอยู่ภายในนั้นเพื่อที่จะได้ไม่ต้องสูดดมหมอกพวกนั้นเพิ่มเข้าไปอีกหลังจากนั้นเอมิลี่ก็ลองเปิดทีวีดูว่ามีข่าวคราวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้หรือไม่ แต่เธอก็ได้พบว่าทีวีทุกช่องในตอนนี้มันได้กลายเป็นช่องไร้สัญญาณไปหมดแล้วเธอจึงลองหันไปเปิดวิทยุดูบ้างและสิ่งที่เอมิลี่ได้ยินก็คือความร้อนที่เกิดมากขึ้นบนโลกทุกๆวันได้ทำให้แบคทีเรียดึกดำบรรพ์ที่อยู่ใต้พื้นโลกของเราผุดขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำที่ร้อนระอุทำให้เกิดการเดือดและระเหยออกไปเป็นวงกว้างผู้ที่สัมผัสหรือสูดดมมันเข้าไปจะติดเชื้อแบคทีเรียตัวนี้และมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายอย่างกระทันหันพวกเขาจะเปลี่ยนสภาพและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากที่ติดเชื้อได้ไม่นาน ทั้งเอมิลี่และแรนเดลทั้งคู่จึงตัดสินใจว่าจะหลบอยู่ภายในบ้านหลังนี้เพื่อรอจนกว่าจะถึงเช้าและรอเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเอมิลี่ได้เดินสำรวจไปยังส่วนต่างๆของบ้านและได้พบกับถังออกซิเจนที่ใช้สำหรับดำน้ำเธอจึงลากมันกลับมาให้แรนเดลเพื่อให้เขาใช้มันหายใจจะได้ไม่ต้องสูดดมหมอกพิษนี้เข้าไปอีกแต่เพียงไม่นานแรนเดลก็มีอาการหนักขึ้นเขาดิ้นทุรนทุรายและมีเมือกสีขาวไหลออกมาจากปากพร้อมกับหนอนตัวใหญ่แบบเดียวกับที่เคยชอนไชเท้าของเอมิลี่ในตาของเรนเดลเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวจนในที่สุดแล้วเขาก็กลายเป็นเหมือนพวกมันเอมิลี่ที่ไม่มีทางเลือกเธอจึงใช้ถังออกซิเจนทุบเข้าไปที่หัวของเรนเดลจนเขาสลบไป และเอมิลี่ก็ได้สังเกตเห็นกุญแจรถที่ตกอยู่ใต้ตู้เก็บของตรงหน้าเธอ เธอจึงใช้มันกดหาไล่ว่าเป็นรถคันไหน จากนั้นก็หอบเอาถังออกซิเจน เดินออกไปที่รถคันนั้น เพื่อใช้มันหายใจในขณะที่เดินฝ่าหมอกพิษ เอมิลี่ได้ปิดช่องระบายอากาศทุกทางภายในรถ ทั้งแอร์ทั้งช่องลม เพื่อไม่ให้หมอกพิษเข้ามาภายในรถได้ จากนั้นเธอก็สตาร์ทรถและขับรถหนีออกไปจากที่นี่ ท่ามกลางหมอกที่หนาทึบ เอมิลี่ที่ขับรถไปบนทางที่แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย จึงทำให้เธอขับรถไปชนกับต้นไม้ที่อยู่ริมข้างทาง เธอพยายามตะเกียกตะกายออกมาจากรถเพื่อเอาชีวิตรอด จากนั้นสายตาของเอมิลี่ก็เริ่มพร่ามัว และในท้ายที่สุด เธอก็กลายเป็นแบบเดียวกับพวกมัน จากนั้นเธอก็ละลาย กลายเป็นน้ำไหลลงไปในทะเลพร้อมกับเกลียวคลื่น โลกของเรากำลังทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยเอามาใช้ และพวกเราไม่มีทางหยุดเรื่องนี้ได้ จนกว่าโลกใบนี้นั้นจะกลับกลายมาเป็นเหมือนเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะนำมาซึ่งการสูญพันธุ์ของทุกชีวิต และเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของการวิวัฒนาการ ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ฉีก แปลก แหวกได้อีก ทั้งหมอกปริศนาสสารลึกลับ ปรสิตประหลาด นี่มันพาเหรดหนังสยองขวัญไซไฟชัดๆ แถมพล็อตเรื่องก็มีไอเดียที่แปลกใหม่เกินคาด อย่างการให้ผู้ที่ติดเชื้อเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นอย่างอื่น ก่อนที่จะสลายหายตัวไป และต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น เป็นเพราะแบคทีเรียตัวหนึ่งที่ถูกฝังกลบอยู่ใต้พื้นโลกมานานนับล้านปีแล้ว พวกมันได้ปะทุขึ้นมาลอยอยู่บนผิวน้ำ และด้วยอุณหภูมิของน้ำที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆ ปี เพราะโลกร้อนทำให้แบคทีเรียพวกนี้เกิดการระเหยเข้าไปในอากาศ และก่อตัวกันกลายเป็นหมอกพิษ หากสิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่สัมผัสหรือสูดดมมันเข้าไป จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นเปลี่ยนสภาพกลายเป็นผู้ที่ติดเชื้อ กลายร่างและสลายหายไปในที่สุด เป็นการทวงคืนของธรรมชาติที่ดูแล้วต้อง